สองห้ารุ่นรถยนต์ไฟฟ้ายืนยันเปิดตัวในไทยในเดือนกรกฎาคมนี้ สำหรับเดือนกรกฎาคมที่ถือได้ว่าเป็นเดือนแรกของไตรมาสที่ สาม ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยดูมีความร้อนแรงขึ้นอีกครั้ง เนื่องจากว่ามีรถยนต์ไฟฟ้าหลากหลายรุ่นที่เตรียมจะเปิดตัวพร้อมกับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยในเดือนกรกฎาคมนี้ โดยก่อนที่จะไปถึงวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั้น วันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกันว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้าง เริ่มจากในกลุ่ม อี วี ที่เป็น City Car อย่าง Wuling Bingo อี วี สำหรับ Bingo อี วี นั้นจะมีการเปิดตัวพร้อมกับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ หรือในวันพรุ่งนี้ จากข้อมูลเบื้องต้นที่เรามีในตอนนี้ ด้วยขนาดของตัวรถจะเข้ามาแทรกกลางระหว่างฉางอันลูมินและ Neta วี ทู โดยขนาดของรถนั้นมีความยาวประมาณ สามจุดเก้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร สูง หนึ่งจุดห้าแปด เมตร และระยะฐานล้อยาว สองจุดห้า เมตร มาพร้อมกับขุมพลังขับเคลื่อนมอเตอร์เดียว หกสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร top speed ของรถทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จ่ายพลังงานด้วยชุดแบตเตอรี่ความจุ สามสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง สำหรับการทำตลาดในประเทศไทยนั้น Bingo อี วี จะแบ่งทำตลาดทั้งหมด สอง รุ่นย่อย คือรุ่น Standard Range สามสามสาม เอ ซี รองรับเฉพาะการชาร์จไฟ เอ ซี เจ็ด กิโลวัตต์ สามารถชาร์จไฟจนเต็มได้ในเวลาประมาณ สี่จุดห้า ชั่วโมง และรุ่น Standard Range สามร้อยสามสิบสาม ดี ซี รองรับการชาร์จไฟ ดี ซี ที่ความเร็วสูงสุด ห้าสิบ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาประมาณ สามสิบ นาที ส่วนในเรื่องของราคานั้นต้องติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ว่าทาง อี วี Primus จะเปิดราคาของเจ้า Wuling bingo อี วี คันนี้มาเท่าไหร่ ในสถานการณ์ที่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากำลังมีการลดราคาสู้กันอย่างดุเดือดในตอนนี้ รุ่นที่ สอง zeekr X อี วี ไซส์เล็กตัวแรงวิ่งได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ หลังจากที่เผยโฉมให้ชาวไทยได้ยนต์โฉมคันจริงกันไปแล้วเมื่อช่วงงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ล่าสุดดูเหมือนว่าทุกอย่างพร้อมแล้วสำหรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยตัวรถนั้นจะมีการเปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะถึงนี้ สำหรับ zeekr X นั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าในพิกัด Sub Compact เอส ยู วี ถูกพัฒนาคู่กันมากับ Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ ที่ทำตลาดในไทยไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่แม้ว่าจะใช้พื้นฐานเดียวกันกับ Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ แต่ทั้งคู่นั้นมีความเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งมีสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยเฉพาะการออกแบบภายนอก ขุมพลังขับเคลื่อนของ zeekr X นั้นเวอร์ชั่นทำตลาดในไทยยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่หากเราอ้างอิงจากเวอร์ชันในต่างประเทศ จะมีขุมพลังสองทางเลือกก็คือ มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ทำได้ใน ห้าจุดแปด วินาที และรุ่นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อ ให้พละกำลังรวมสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบแปด แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร สามารถทะยานความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง สามจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น ทั้งสองรุ่นย่อยนั้นติดตั้งแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ขนาดความจุ หกสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยในรุ่นมอเตอร์เดี่ยวจะสามารถเดินทางได้ไกล ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ขณะที่รุ่นมอเตอร์คู่จะสามารถเดินทางได้น้อยกว่าที่ ห้าร้อยสิบสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของประเทศจีน ส่วนการชาร์จไฟนั้นตัวรถรองรับการชาร์จไฟกับสถานีชาร์จ ดี ซี ความเร็วสูง ที่กำลังไฟสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จไฟจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบหก นาที ส่วนในเรื่องของราคาจำหน่ายนั้น คาดว่าในไทยจะมีการเปิดตัวเริ่มต้นมาที่ราว หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ซึ่งราคาอย่างเป็นทางการนั้นเราจะได้ทราบพร้อมกันในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ รุ่นที่ สาม neta X เอส ยู วี ขุมพลังไฟฟ้าที่หลายคนกำลังให้ความสนใจ หลังจากที่ได้นำสื่อมวลชนไปร่วมทดลองขับกันไปแล้วเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา รวมถึงการเผยช่วงเวลาคร่าวๆในการเปิดตัวพร้อมราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้ จากข้อมูลล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีข้อมูลที่ค่อนข้างแน่ชัดแล้วว่า neta X จะถูกเปิดตัวพร้อมกับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่กำลังจะถึงนี้ พร้อมให้ลูกค้าชาวไทยได้จับจองเป็นเจ้าของ หลังจากที่ได้ลองขับมาแล้วต้องบอกว่า neta X นั้นเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี ที่มีคาแรคเตอร์ของตัวเองแบบชัดเจน คือเน้นการโดยสารแบบนุ่มนวลให้ความสะดวกสบาย เน้นความกว้างขวาง พร้อมสัมผัสความพรีเมียมของวัสดุที่ใช้ตกแต่ง สำหรับการทำตลาดในไทยนั้นมีข้อมูลยืนยันแล้วว่าจะมีด้วยกัน สอง รุ่นย่อย ทั้งคู่จะมาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อน หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ทำได้ในประมาณ เก้าจุดห้า วินาที สามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ สาม โหมด คือ Eco Normal และ Sport ส่วนความแตกต่างของรุ่นย่อยนั้นจะอยู่ในเรื่องของแบตเตอรี่ โดยในรุ่นท็อปนั้นจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ หกสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ขณะที่รุ่นเริ่มต้นนั้นยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูล แต่คาดว่าจะมาพร้อมกับระยะทางการวิ่งราว สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร และวัสดุตกแต่งภายในโทนสีดำล้วน ขณะที่รุ่นท็อปนั้นจะได้วัสดุสีน้ำตาลส้ม พร้อมกับการตกแต่งด้วยผ้าอะคันทาร่าในบางจุดด้วย สำหรับการรีชาร์จพลังงานของ neta X นั้นรองรับการชาร์จไฟ ดี ซี ที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาประมาณ สามสิบ นาที ส่วนการชาร์จไฟ เอ ซี นั้นรองรับที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ ชาร์จไฟเต็มได้ในเวลาประมาณ แปด ชั่วโมง รองรับการใช้งานระบบ วี ทู แอล สำหรับจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกด้วย ส่วนในเรื่องของราคาจำหน่ายนั้น ด้วยการห้ำหั่นราคาของคู่แข่ง บวกกับการปรับลดราคาของน้องเล็กในค่ายอย่าง Neta วี ทู ลงไปแล้ว หาก Neta ต้องการยืนหยัดในตลาดที่มีการแข่งขันสูง การเปิดราคาอาจจะอยู่ที่ราว เจ็ดจุดห้า ไปจนถึงไม่เกิน แปดแสน บาท เพื่อจูงใจให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ส่วนราคาอย่างเป็นทางการนั้นในช่วงปลายเดือนนี้เราน่าจะได้ทราบพร้อมกันอย่างแน่นอน รุ่นที่ สี่ Volvo อี เอ็กซ์ สี่สิบ และ Volvo อี ซี สี่สิบ สำหรับ Volvo อี เอ็กซ์ สี่สิบ และ อี ซี สี่สิบ นั้นไม่ใช่รุ่นใหม่จากทาง Volvo แต่อย่างใด โดยในรุ่น อี เอ็กซ์ สี่สิบ นั้นจะเป็นชื่อใหม่ของ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge ขณะที่รุ่น อี ซี สี่สิบ นั้นจะเป็นชื่อใหม่ของรุ่น ซี สี่สิบ Recharge โดยทาง Volvo ต้องการแยกชื่อรุ่นของรถยนต์ไฟฟ้าให้มีความแตกต่างจากรถยนต์น้ำมันของพวกเขาอย่างชัดเจน สำหรับในประเทศไทยนั้น Volvo จะเปิดตัวทั้ง Volvo อี เอ็กซ์ สี่สิบ และ Volvo อี ซี สี่สิบ อย่างเป็นทางการในช่วงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะถึงนี้ โดยคาดว่าการเปิดตัวของ Volvo อี เอ็กซ์ สี่สิบ และ Volvo อี ซี สี่สิบ นั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนหน้า ทั้งในเรื่องของการออกแบบ รวมไปถึงขุมพลังขับเคลื่อน ยกเว้นป้ายชื่อใหม่ ส่วนแคมเปญส่งเสริมการขายนั้นจะมีอะไรพิเศษหรือไม่ เราจะได้ทราบพร้อมกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ และนี่ก็เป็นความคึกคักของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยประจำเดือนกรกฎาคมนี้ครับ โดยหลังจากนี้ยังคงมีไทม์ไลน์การเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าอีกหลายรุ่นอย่างต่อเนื่อง โดยเราจะติดตามและนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง เพื่อนๆล่ะครับ มีใครกำลังเล็งรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นไหนอยู่หรือเปล่า หรืออยากทราบข้อมูลการเปิดตัวของ อี วี รุ่นไหนเพิ่มเติมหรือไม่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ